มันเปิดก๊อตยังเนี่ย
กูได้เกิดแล้ว วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย
ช็อตแจ้งเกิดวะ
Is
เอาให้หมด หมดตี
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ได้ offlane ครับเกมนี้ ฉี่แล้วกัน
Self-enlightenment above all else.
ตัวมั่นใจ แต่ก็มั่นใจไม่มาก <laughs> พอเล่นได้ครับ ขายรองเท้าซื้อดาบก่อน ยี่สิบ วิ
Family first.
เวลหนึ่งน่าจะได้เปรียบนะครับ ฟอร์เรน ไปไหนวะ มันน่าจะเอานกนะ
Sometimes life is difficult.
เข้าไปแย่งซะเลย กำหมัดแล้ว ฟอร์เรนกำหมัดแล้ว อุ้ย ใครได้วะ โอ้โห ลำช่ำนะเนี่ย มาเด มีดูดเลือด
I must carry on my ancestors' legacy.
ฟอร์เรนตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ต้องการกำลังเสริม
อุ้ยเพื่อนโดนเวท กำลังไปช่วยครับ ได้คิกซี่ จะไปไหนพี่วัว เฮ้ย มันสู้ว่ะ มันสู้มือว่ะ
โจมตี Abyssal Dragon
Family first.
ไปเติมก่อนฟอร์เรนครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
An ally has been defeated.
Deep breath.
อุ้ยฟอร์เรนเอา dark ว่ะ โอเค ได้ตัวโล่
Been defeated.
Can you handle this?
ฟอร์เรนเขาไม่มานะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่น offlane ต้องเติมเพื่อนบ้างนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
โอ้ลำตึงนะเนี่ย รอเพื่อนครับ มาเร็ว เอเลนดอร์
ป้อมเลนกลางของเรา
อุ้ย <laughs> ผลักคีป เพื่อนเห็นว่าวะ มันตึงนะเว้ย
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
โอ้โห
It beats an argument.
บนแตกแล้ว สลับเลยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Carry on my ancestors' legacy.
ไปปิดหลังได้ไหมเนี่ย ต้องเอาเอลสุ โอ้ได้เร็วมาวะ
An enemy has been defeated.
เราต้องผลักให้โดนกำแพงด้วยนะ มีแข่งอยู่จ้า โอเค แก้ตัวได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
Family first.
เก็บสแต็กแล้วก็ตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ตกใจหมด
ถอย ช่วย
พอเลนมันเจอหน้าเรามันใส่เลยวะ
Sometimes life is difficult.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate!
โจมตี
เพื่อนอยู่ล่างนะ เราฟาร์มไปเลย
Sometimes a fight beats an argument.
โอ้คลิปกลางก็เข้า บนก็เข้า เอาเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื้อหือคิกซี่ มันใส่ทุก skill เลยเว้ย นี่ผมไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย มาเคลียร์บนเคลียร์กลางอย่างเดียว
Family First.
An ally has been defeated.
ไปรับกลางอีก
Sometimes life is difficult.
กลางเยอะครับ โตโลอันติแล้ว รับบนอีกแล้ว
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ไม่ได้ทำอะไรเลย
Can you handle this?
เรารวยอยู่นะเกมนี้
Sometimes a fight beats an argument.
สักทีดีไหมฟอร์เรนเนี่ย ขอลอง damage หน่อย
I must carry on.
แมวเดี๋ยววะ <laughs> ทำไมเลือดมันไม่ค่อยลดเลยวะ หยอกหยอก มันมีดาบวีคแน่เลย มันน่าจะไม่มีแล้วนะ โอ้โห ตายเอง
You have been defeated.
ทำไมมันถึกจังอะฟอร์เรนอะ
An ally has been defeated.
ไม่เอาละฟอร์เรนเอาตัวอื่นดีกว่า สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
อ้าว
Double kill.
จับสองรอบ อุ๊ยเอลสุติดคือเห็นนะ
Tower has been destroyed.
จับอีกแล้วสวย
Enemy ultimate.
ตามตาม
You have defeated an enemy.
เฮ้ยทำไมผมไม่ตีธรรมดาวะ
Double kill. Shut down.
งงตัวเอง
To show you the way of the fist.
ถ้ากดตีธรรมดาเมื่อกี้รอดละ แบบนี้แหละ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ออฟเลนอะ
Family first.
ขโมยบูครับ
An ally has been defeated.
เพื่อนอยู่ข้างล่าง ผมไปเติมไม่ได้นะ ต้องกันกลาง คีบกลางมาอุ้ยเอลสุ โดนส่วนนะ
Enemy bloodbath.
โอ้โหผลักพลาดอีกอะ
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. You have been defeated. Your tower has been destroyed.
Your tower has been destroyed.
เพื่อน ป้อมเราหายไปไหนหมดวะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ซีซีเยอะ
ระวัง Dark Slayer
Enemy has been defeated.
ได้ตัวโล่ได้ตัวโล่
Ally has been defeated.
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เราจะพลิกเกมกันได้ไหมเนี่ย
รวมตัว
ก๊อตขึ้นอะ
Sometimes a fight
สี่สี่เท่ากัน
an argument.
ต้องหาทำอะไรสักอย่างละ
รวมตัว
มันเปิดก๊อตยังเนี่ย
กูได้เกิดแล้ว วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย
ช็อตแจ้งเกิดวะเอาให้หมด หมดตี
Has been defeated.
จบได้เลยเนี่ย เป็นไง เกมพลิกดิ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เหลือตัวโล่คนเดียวครับ เรามีสับเกิดอยู่นะ เล่นให้เพื่อนก่อนได้เลยเนี่ย ไป ตามมา
I must carry on
ตีป้อมนะคนอื่น
ancestors' legacy.
เอา <laughs> ขายไม่ทันวะ
บ้านของเรา
เฮ้ย ข้างล่างป้อม ยังไง เออ อุตส่าห์หล่อมา มาหาตอนจบอีก แล้วผมก็เพิ่งสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ benzato rov สามารถเข้ามาในกลุ่มได้นะ สอบถามผมได้ทุกเรื่องเลย หรือไม่ก็ชวนกันเล่นเกมได้นะครับ กลุ่มนี้ ก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ